มื้อนี้มาพ้อเชฟเป้าอีกครับมื้อนี้ เชฟ มื้อนี้ได้หยังกินเชฟ
โอ้ย
ฮะ
เนื้อเศษ
เออ เนื้อเศษมาเฮ็ดหยัง
กับมาก้อยกับมาต้ม
บ่ มื้อนี้ผมมาพ้อแล้วเด้อครับเด้อ ตามติดชีวิตเชฟเป้า มาเจอแล้ว นี่ครับ มาพ้อเพิ่นพอดี เฮ็ดกับข้าวครับ มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าว เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเนื้อเศษ แล้วก็ก้อยบ่ เชฟ
เออ
ถ้าซิม ถ้าเบิ่งผลงานเด้อครับเด้อ อัน FC ผมพ้อแล้ว เชฟเป้า นี่เพิ่นกำลังหั่นหอม หั่นหอมต้ม หัวไชไค ใบมะกรูดครับ เพิ่นสิอ่อมเนื้อเศษ แล้วก็ลาบเนื้อครับผม รอชิมรอชม เชฟเป้าได้เลย เชฟเป้าเพิ่นหั่นเนื้อเศษครับ ตัวนี้สิอ่อมนี่เนาะ นี่ครับ
กระจอกกระจอก
เชฟเป้า
มันก็เสียงมันยังกระจอกกระจอก มันจอกหมา
นี่ครับ ตัวนี้ก็สิลาบ นี่ลาบ มีเลือด มีเพี้ย มีบี้ โอ้ เรียบร้อย มีครบ ต้มหม้ออ่อม มาพ้ออันตามติดชีวิตเชฟเป้าอีกแล้วเด้อครับเด้อ เชฟผู้เพิ่นนั่นเฮ็ดแต่อาหาร มื้อใดบ่ได้เฮ็ดก็นอนบ่หลับ นี่ล่ะ เครื่องมือเครื่องปรุงเพิ่นกำลังหั่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับ รอชมรอชิมนะครับเด้อ โอ้ เนื้อเศษงามดีเว้ย
โลแพงครับ
โลจักบาท
โล 180 อันนี้
รวมเบิดบ่
รวมหมดนี่
บ่ นี่แหม่ต้นราคาเดียวกันบ่ ตัวนี้ 180
เออ อันนี้ 220
ต้นนั้น 220 แม่นอยู่ดอก เนื้องัวแม่นบ่ น่ะ แต่ว่า คือบ่แบบเป็นเนื้อแดงๆ มาเลย
เนื้อที่เนื้อ
ก็มาก้อยไหม
ตัวนั้น ตัวนี้ก็เนื้อนี่แซ่บอยู่
แม่นบ่ แล้วแต่มึงเนาะ ว่าแซ่บก็ว่าแซ่บนำตัว ใส่ผงชูรส รสดีเขาก็แซ่บคือเก่าหั่น
แซ่บคือเก่า สอนกิน เสี่ยสอนว่ามันสิกินบ้าบ่ มันขมเพิ่นว่า เจ้าลองกินเบิ่งว่า เสี่ยสอนโยกกับ โอ้ย เพิ่นว่าใบสะเดาก็ได้
ก้อยขมๆ เพิ่นสิเฮ็ดก้อยขมๆ
มีให้อยู่ของแท้
นี่ เพิ่นมี เพิ่นเทียบ
โลหนึ่งเว้ย
เพีย
เขาซื้อมาโลหนึ่ง
คนละสีเว้ยเนาะ
ขนาด
สีคือบ่คือกัน
ขนาดบ่ได้ผสม
สีตัวนี้คือสีละอันนี้วะ
เดี๋ยวตัวถ้าเบิ่งเฮาเทลงนี่มันสิเปลี่ยนสีเด้อ
เบิ่ง เทมาเบิ่ง นี่สีบ่คือกันเสยเว้ย
นี่เด้อ เป็นไง เปลี่ยนสีออกไปเลย ของแท้ ดีหายเว้ย เป็นโลเว้ย ดีอันเดียว กูจะตื่นกูก็ไปปาดอันนี้ ปาดมัน
ครับ มันบ่ไกลกันดอก มากินข้าวนำกันมา
เอามานอน ครับ ตารางกันเนาะ
พอดีเพิ่นไปเก็บคนงานก่อน ซื้อกับข้าวมาอยู่
เห็นเพิ่น
แล้วก็ได้หาหม่องนอนถ่าเพิ่นก็ได้
เอาก็ได้เพิ่นค่าน้ำค่าไฟล่ะ
เอาง่ายอยู่หรอก หลวงพ่อดีอยู่
หูตึงบ่งั้นน่ะ จังทีวีเบิ่งหยัง
หลวงพ่อดี
โอ้ พวกเจ้าอยู่ศรีเกษติ แม่น อยู่อำเภอโนนคูนติ
แม่น
แม่นครับ
โอ้ ผมไม่เห็นหลวงปู่อ้วนเลยเนาะ
หลวงปู่
โอ้ หลวงปู่อ้วน โอ้ย บ่มีดอกครับ
มีบ่
บ่ บ่มี บ่มี
ไปหาเช่าแต่หลวงพ่อนี่แหละ โอ้ย ข่อยอยาก
หลวงพ่ออื่นบ่เอาเลย
ข่อยมีแต่มื้อนี้ข่อยได้หลวงปู่อันนี้มา หลวงปู่สวงไหม เป็นอันขุนแผนอุ้มไก่ไหม เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งเป็นบ่
ผมบ่ฮู้เด้อ
ที่อันหลวงปู่สวน